จ้าทุกคนพี่ปื้มพี่ปูพี่ ค่ะพี่ดารินจ้าโมโมจ้า ตั้งมากๆค่ะ
มาสวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปของน้องกามินมานานแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนมันเป็นข่าวคราว ซึ่งมันเป็นประเด็นดราม่าก็ไม่อยากจะนำเสนอนะครับ มันมีทั้งบวกมันมีทั้งลบ ข่าวบันเทิงของเราก็พยายามจะนำเสนอในเชิงบวก วันนี้มีข่าวคราวอะไรยังไงของน้องกามินบ้างนะครับ กามินนะครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นครีเอเตอร์ที่ดังอันดับหนึ่งใช้คำดังอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสายเปย์หรือว่าสายขายของนะครับแม่กระฉูดปังๆนะครับไม่อย่างนั้นจะทำเงินให้บริษัทของแน็กชาลีได้ถึงหลักร้อยล้านนะครับแม่ก็จากนั้นก็มีเรื่องมีราวนะครับก็ว่ากันไปณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับเมื่อวานก็เป็นการเข้ามาเจอกันนะครับ ครั้งแบบที่แบบเปิดเผยแล้วก็ happy very good มากที่สุดนะครับก็คือ มาเจอกับคุณปูนะครับหรือว่าเจ๊ปู ซึ่งเป็นผู้จัดการนะครับของดารานักแสดงในเมืองไทย ดูแล้วโอ้โหบอกว่ามีแนวโน้มที่จะมาร่วมงานด้วยกันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีการคุยกันอะไรต่างๆ นานามากมายนะครับ และผนวกกับตอนนี้เจ๊ปูก็เปิด เขาเรียกว่า เปิดซุ้มครีเอเตอร์ในการขายของนะครับ ซึ่งแปลกใจไหมครับแม้กระทั่งล่ามเตียเจ กามินไม่อยู่นะครับเตียก็ยังทำงานกับเจ๊ปูอยู่นะครับ อยู่ทั้งหมดครบเซตนะครับ ยกเว้นเน็กชาลีนะครับ เท่าที่ดูเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟกัส เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นนะครับการซื้อการขายนะครับ เพราะว่าชาลีก็แยกออกไปทำกิจกรรมงานของตัวเองที่คูบอลนะครับ ส่วนป้าป้าแล้วก็ผู้หญิงทั้งหมดนะครับก็อยู่ ที่บริษัทของเจ๊ปูนะครับ มีใครบ้างครับ ก็ยังมีป้า4ant มีป้าผู้หญิงทั้งหมดอยู่นี่ครับและหลานๆทั้งหมดนะครับอยู่ที่นี่ล่ามเตียก็อยู่นะครับแหมก็ดูกันเองครับ เด็กปั้นเด็กใหม่ทั้งหมดก็อยู่นะครับ บริบทเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ก็คุยกันนะครับ คือเจอกันทุกคนยิ้ม happy นะครับ คือผมไปฟังทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้านหลังหลังจากลงไลฟ์กามินก็พูดถึงนะครับว่าเมื่อก่อนก็ยังไม่เข้าใจอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่เวลามันผ่านไป แล้วกลับมาย้อนนึกดูนะครับ ก็รู้ถึงความจริงใจของป้าทั้งสี่ป้านะครับแม้ถึงแม้ว่า คือไม่ยอมเอาผลประโยชน์ แต่ยอมจะหักมากกว่า ยอมจะงออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะสุดท้ายเป็นอะไรยังไงกันนะครับ ความคิดเห็นมีทั้งหมดอยู่ 172 ความคิดเห็น คงเล่าไม่หมดหรอกนะครับ ฉะนั้นเอามาเป็นบางส่วนนะครับอันไหนที่มันเหน็บแนมกันผมขอเลื่อนผ่านเนาะนะครับ เพราะว่าเราโฟกัสไปข้างหน้านะครับ ข่าวบันเทิงก็ขอให้มันบันเทิงจริงๆเถอะนะครับ เราอย่าไปเสพดราม่าอะไรยังไงให้เยอะนะครับอ้าวความคิดเห็นแรกว่ายังไงกันบ้างครับทำไมผมดูแล้วน้ำตาไหล ก็ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจปูนะครับไม่ว่าจะเป็น ป้าติงป้าแตงป้าแตงป้าคุณป้าป้าทั้งหมดนะครับ4ant นะครับหรือว่ากามินนะครับสร้างความสุขให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครหลายคนเห็นแบบนี้ ก็ถือว่าชื่นใจก็แล้วกันนะครับแม่ความน่ารักจากสาวลาวนะครับบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะนะครับก็สาวลาวตามให้กำลังใจนะครับเราจะโฟกัสไปข้างหน้านะครับเราไม่ย้อนหลังนะครับอ้าว น่ารักมากค่ะนะครับในการทำทรงผมใหม่ครั้งนี้นะครับของจีกามินความจริงทำมานานแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมก็ไม่รู้เป็นยังไงครับครีเอเตอร์ของเกาหลีส่วนมากจะบันทึกหน้าจอเวลาไลฟ์เล่นนะครับเวลายาก ไม่ได้นะครับต้องออกมาอยู่แบบที่ไม่มีคอมเมนต์นะครับเข้าไปปุ๊บมันมีคอมเมนต์ไปกดไปส่งใจเรียบร้อยแล้วก็กดเซฟหน้าจอเนี่ยบันทึกไม่ได้นะครับยกเว้นนะครับใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอส่วนมากจะเซฟเป็นภาพบันทึกไม่ได้เนาะนะครับก็แปลกๆอยู่เหมือนกันมันเสียโอกาสของครีเอเตอร์หลายคนไม่เฉพาะกามินนะครับสังมินก็เป็นนะครับยายแสบนะครับอย่างอินฮาวานะครับก็เป็นนะครับโอ้หลายๆคนเป็นจินก็เป็นนะครับทีแรกแต่ มันจะมีอยู่คนสองคนนะที่ไม่เป็นนะครับที่ ผมจำไม่ได้นะชื่อใครประมาณ2คนผมลองไปเซฟได้อยู่เนาะนะครับที่ไปคูบอลบ่อยๆนะครับเอ้าคนต่อไปบอกว่าพูดไทยเก่งมากใช่ครับน้องพูดไทยเก่งและเข้าใจภาษาไทยเยอะมากนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่าน่ารักน่ารักมิตรภาพสวยงามที่สุดใช่ครับกาลเวลามันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ คำกล่าวหาข้อครหานินทาต่างๆนะครับมันไปจบอยู่ที่ศาลแล้วนะครับตอนนี้จะมันไปจบอยู่ที่ศาลมีการไกล่เกลี่ยมีการประนีประนอมนะครับฟ้องร้องคดีละ5 ล้านประมาณนั้นนะครับที่เหลือก็ใครจะสืบสานต่อก็ตามสบายนะครับเพราะว่าโดนไปแล้วครับคดีละ5 ล้านนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการความจริงมันจะปรากฏให้นะครับความคิดเห็นต่อไปน่ารักจังนะครับความคิดเห็นต่อไปน่ารักจริงๆส่วนมากจะเข้ามาชื่นชมนะครับแล้วก็อ่ะนี่บรรยากาศผมชอบตอนน้องมูมูนะครับมาเจอกามินแล้วก็โบกมือบ๊ายบายนะครับความน่ารักของเด็กๆนะคิดถึงบรรยากาศตอนน้อง มาไลฟ์เลยเนาะน่ารักจริงๆใช่ครับ คือณตอนนี้ก็อยากจะเห็นนะครับอาจจะได้เห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่น้องจะมาไทยมันเป็นแบบนี้ครับน้องจะไปเจอกับป้าๆนะครับจะมาไทยกับคุณแม่เท่าที่ทราบนะครับว่าจะมาไทยนะครับกับคุณแม่โอป้าหรือว่าพี่ชายไม่ได้มานะครับยุ่งๆติดงานอะไรยังไงประมาณนี้นะครับคือไม่ว่างนะครับ พี่โอป้าไม่ว่างจะมากับคุณแม่แต่เวลามาเจอกับคุณป้าๆทั้งหลายนั่นนะครับคุณแม่จะอยู่ที่พักนะครับแล้วก็จะมาสังสรรค์กับคุณป้าๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็หลานๆสังสรรค์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับแล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวแต่ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยยังไม่รู้นะครับก็ ที่มาเจอป้าๆนี่คือเป็นการส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะคุยถึงอนาคตเรื่องงานด้วยเนาะนะครับเพราะว่า เหมือนจะมีคำว่าเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ด้วยกันนะคะอาจจะไลฟ์เล่นๆก็เป็นไปได้แต่ถ้าไลฟ์ขายของมันยังไม่มีใบ work permit ฉะนั้นทำงานไม่ได้นะครับมันก็ไม่แน่นะครับ ถ้าไปร่วมกิจกรรมที่มันไม่ให้ก่อเกิดรายได้นะครับแหมมันก็มีนะครับคนเกาหลีอย่างเจ้าจีนเนี่ยอย่างเจ้าจีนอย่างหลายๆคนนะครับอย่างน้องหงอย่างคุยอันเนี่ยที่มาเมืองไทยไปร่วมงานที่สร้างมูลค่าก็มีนะครับไปร่วมงานของก้องห้วยไร่ที่ไปเป็นเขาเรียกว่า เวทีเก็บบัตรนี่ก็มีนะครับอันนี้มันอยู่ที่คนจะมองเนาะนะครับแหมแต่ถ้าจะใครเล่นเรื่องประเด็นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหช่วงนี้คุณหนาวแน่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับเหมือนเราได้ปลดปล่อยใช่ค่ะนะครับอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำนะครับหลายๆคนเห็นคำนี้ก็คือ very good happy ละนะครับอ้าวน่ารักและอบอุ่น คือมันเกินคำบรรยาย นะครับเมื่อก่อนยังมีการเคลือบแคลงใจว่า เขาจะมาเมืองไทยเขาจะไปหาใครอะไรยังไงเขาจะสู้หน้ากันได้ไหมนะครับวันนี้ประเด็นนี้ภาพนี้เราก็เห็นแล้วนะครับก็เปิดรับอ้าแขนนะครับอยู่ที่ว่ากามินจะมาหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับก็เป็นประเด็นหลักในโลกโซเชียลนะครับซึ่งปีที่แล้วบอกได้เลยว่าบูมนะครับบูมไม่บูมก็100 ล้านนะครับคิดเอาเองนะครับสร้างมูลค่าทางการตลาดได้ถึง100 ล้านนะครับเจ๊ปูก็เป็นผู้จัดการถ้าคิดไปในนามผู้จัดการก็ได้หลายสิบล้านอยู่เหมือนกันนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับอะไรยังไงก็ตามเชียร์ตามลุ้นนะครับเมนใครเมนเรานะครับขอให้อยู่ในบริบทที่อยู่ในขอบเขตก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ น้องที่สาจะมาไหมก็ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนมากไม่มีอะไรนะครับในการคอมเมนต์นะครับที่จะมีส่งอีโมนะครับแล้วไม่คุยอะไรยังไงกันมากนะครับก็มาชมหน้าโล่งน่ารักอะไรประมาณนี้ครับเนื้อหาใจความก็ประมาณที่ผมพูดนะครับก็คือสรุปน้องจะมาไทยนะครับแล้วก็มาเจอป้าๆนะครับแล้วคุณแม่จะอยู่ตอนที่มาเจอป้าๆเอาคุณแม่อยู่ที่โรงแรมกันก่อนเนาะนะครับเจอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะกลับแล้วเอาคุณแม่พาไปเที่ยวนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติม ค่อยว่ากันใหม่นะครับมิตรภาพที่แสนดีเวลามันจะพิสูจน์ให้นะครับ173ความคิดเห็นนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับขอแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกก็แล้วกันครับผม